ติวสอบนักวิชาการสาธารณสุขวันละ1ข้อ วันนี้โจทย์ถามว่า เมื่อพบโรคติดต่ออันตรายในต่างประเทศ กรมควบคุมโรคมีหน้าที่อย่างไร ข้อแรก ประกาศเขตติดโรคโดยอิสระ ข้อ 2 ประสานงานกับองค์การอนามัยโลกเพื่อขอข้อมูล ข้อ 3 สั่งปิดด่านชายแดนชั่วคราว ข้อ 4 รายงานคณะรัฐมนตรีเพื่อประกาศสภาวะฉุกเฉิน ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปทำความเข้าใจกับบทบาทหน้าที่ของกรมควบคุมโรคในกรณีที่มันเกิด โรคในต่างประเทศนะคะ ในมาตรา 33 นี่เขาระบุไว้ชัดเจนเลยว่า ในกรณี ที่มีเหตุอันควรสงสัย ว่ามีโรคติดต่ออันตราย โรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวัง หรือโรคระบาดเกิดขึ้นในต่างประเทศ ให้กรมควบคุมโรคประสานงานไปยังองค์การอนามัยโลกหรือ WHO เนี่ยเพื่อขอข้อมูล เกี่ยวกับโรคดังกล่าว เพื่อมาเป็นมาตรการในการป้องกันหากโรคนั้น ติดต่อมาถึงของประเทศไทยเนาะอันนี้คือบทบาทหน้าที่การประสานงานระหว่างประเทศ ทีนี้เดี๋ยวเพิ่มเติมให้นิดนึงเรื่องของหน้าที่ของกรมควบคุมโรคแบบสรุปเข้าใจง่ายนะคะ จริงๆแล้วกรมควบคุมโรคมีอีกหลายบทบาทหน้าที่ ที่สำคัญ แต่ให้เราจำ keyword ไว้อย่างนี้นะคะว่า กรมควบคุมโรคของเรานี่จะเป็นเบื้องหลัง ของหลายๆงาน จะเป็นหลังบ้านจะเป็นเรื่องเบื้องหลังเนาะไม่ว่าจะเป็น งานเฝ้าระวังโรค เฝ้า ระวังโรค เรื่องของจัดระบบรายงานโรคเก็บข้อมูลเอามาวิเคราะห์ทำสถิติ อันนี้คือ1บทบาทของกรมควบคุมโรคนะคะนอกจากนี้เราก็ยังมี ควบคุม และ ป้องกันโรค ควบคุมและป้องกันโรคหน้าที่นี้ก็คือการออกแนวทางออกคู่มือมาตรการในการป้องกันหรือควบคุมโรคใช้ความรู้ในเรื่องของวิชาการนี่นำไปสู่การแก้ปัญหาเนาะถัดไป ก็คือเรื่องของการทำงานวิจัย และพัฒนา วิจัยพัฒนาก็เช่นการศึกษาค้นคว้าการวิจัยโรคติดต่อใหม่ๆพัฒนาวิธีการตรวจวัคซีนแล้วก็มาตรการป้องกันนะคะแล้วก็ยังมีในเรื่องของการประสานงาน ระดับชาติ และนานาชาติ ประสานงานระดับชาติและนานาชาติก็คือการทำงานร่วมกันกับคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติโรคติดต่อระหว่างจังหวัดเนาะเมื่อมีโรคจากต่างประเทศก็จะประสานงานกับ WHO อย่างในที่มาตรา 33 เขาระบุไว้นะคะถัดไปก็จะเป็นเรื่องของสนับสนุนท้องถิ่น สนับสนุนท้องถิ่นสนับสนุน และจังหวัดสนับสนุนท้องถิ่นสนับสนุนยังไงก็เช่นให้คำแนะนำส่งคนส่งงบประมาณหรืออุปกรณ์นี่ลงไปช่วยในพื้นที่ช่วยอบรม เจ้าหน้าที่ต่างๆนะคะและอีกข้อหนึ่งข้อสุดท้ายนะคะก็คือการจัดการ เหตุฉุกเฉิน ด้าน โรคติดต่อ การจัดการเหตุฉุกเฉินนะ ที่ต้องทำก็คือเรื่องของเตรียมความพร้อม เรื่องของอุบัติใหม่โรคระบาดใหญ่เสนอรัฐบาลเกี่ยวกับการเดินทางเข้าออกในประเทศนะคะ ทีนี้ย้อนกลับไปที่โจทย์ของเราเรารู้แล้วว่า งานควบคุมโรคคืองานเบื้องหลัง เขียน keyword ไว้นิดนึงว่างานควบคุมโรคคืองานเบื้องหลัง เบื้องหลัง โน้ตไว้เลย นะคะทีนี้โจทย์ถามว่าเมื่อพบโรคติดต่ออันตรายในต่างประเทศ กรมควบคุมโรคมีหน้าที่อย่างไรบ้าง ข้อแรก ประกาศเขตโรคโดยอิสระเฮ้ยการประกาศเขตโรคนี่เป็นอำนาจของผู้หลักผู้ใหญ่เลยเป็นอำนาจของรัฐมนตรี นะคะตามคำแนะนำของคณะกรรมการซึ่ง พอนึกถึงความเป็นจริงแล้วกรมควบคุมโรคอ่ะไม่ต้องถึงขั้นต้องไปประกาศเองเพราะว่ามีบุคคลหรือระดับบิ๊กกว่านั้นเป็นคนประกาศให้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นข้อนี้ตัดออกนะคะไม่ใช่ ข้อ2ประสานงานกับองค์การอนามัยโลกเพื่อขอข้อมูลอันนี้คืองานเบื้องหลังไหมอันนี้คืองานเบื้องหลังเพราะว่าการประสานงานไปยังองค์การอนามัยโลกเพื่อขอข้อมูลมาเพื่อเตรียมความพร้อมกับ โรคติดต่อที่อาจจะ ลามมาถึงประเทศไทยนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ดอกจันไว้ก่อนนะเดี๋ยวไปไล่ข้อถัดไปถ้ามีอะไรที่มันครอบคลุมมากกว่านี้เราจะไปตอบข้อนั้นนะคะ ข้อ3สั่งปิดด่านชายแดนชั่วคราวนะคะกรมควบคุมโรคเนาะเราทำงานเกี่ยวกับเบื้องหลังทำสถิติรายงานทำวิจัยศึกษาค้นคว้าไม่ต้องไปสั่งปิดอะไรของเขาเดี๋ยวเขามีคณะกรรมการแล้วเดี๋ยวเขาไปประชุมกันเขาจะออกกฎมาเองว่าต้องทำอะไรบ้าง1 2 3เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ไม่ใช่เหมือนกันนะคะอ่ะก็สุดท้ายข้อ4รายงานคณะรัฐมนตรีเฮ้ยอันนี้หน้าที่เราเพราะเราต้องให้ข้อมูลรายงานสถานการณ์รายงานข้อมูลให้กับฝั่งทางรัฐมนตรีแต่ช้อยมันยังไม่จบค่ะช้อยมันมีต่อว่าเพื่อประกาศภาวะฉุกเฉิน ข้อนี้มันจะไม่ใช่ก็ตรงเพื่อประกาศภาวะฉุกเฉินนี่แหละที่จริงหน้าที่ของเราเรารายงานรัฐมนตรีนี่ถูกต้องละ รายงานคณะรัฐมนตรีนี่ถูกต้องให้ข้อมูลเนาะ ผ่านคณะกรรมการต่างๆถูกต้องแต่ว่าส่วนการจะประกาศไม่ประกาศของเขา มันเป็นอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการโรคติดต่อเดี๋ยวเขาจะพิจารณากันเองเนาะ1 2 3จะว่าอย่างไรเรามีหน้าที่แค่รายงานเพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้มันตีเหมารวมไปว่าเหมือนกับเราอะ ไปรายงานเขาแล้วให้เขาอะไปประกาศสภาวะฉุกเฉินซึ่งมันไม่ใช่อันนี้มันนอกเหนือจาก งานเบื้องหลังที่เราทำนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้กลับไปตอบข้อขอไข่ถูกต้อง